สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพันฉันได้พบเธอ โอลันลาลันลาลันลา โอลันลาลันลาลาลันลา สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกันกับคุณครูเจี๊ยบอีกแล้วนะคะ เจอกันวันนี้ก็เป็นวันแรกของสัปดาห์นั่นก็คือ วันจันทร์ใช่ไหมคะเด็กๆ เอ๊ะ เด็กๆคะ สัปดาห์นี้เราจะได้เรียนรู้ในหน่วยอะไรนะ ค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะเด็กๆ เราจะได้เรียนรู้ในหน่วยวันแม่นั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับความสำคัญของแม่นะคะ แต่ก่อนอื่นเราก็ต้องไปพบกับกิจกรรมแรกของเราก่อนใช่ไหมคะเด็กๆ จำกันได้ทุกคนใช่ไหมเอ่ย กิจกรรมแรกของเราก็คือกิจกรรม เช้าวันใหม่สดใสแข็งแรงนั่นเอง ซึ่งวันนี้นะคะ คุณครูจะให้เด็กๆ เคลื่อนไหวร่างกายประกอบเพลงใครหนอนะคะ เด็กๆเคยได้ยินเพลงนี้ไหมคะ และวันนี้เราก็จะต้องเคลื่อนไหวประกอบอุปกรณ์ด้วยนะคะ อุปกรณ์ของเราก็จะเป็นหนังสือนะคะ โดยให้เด็กๆนำหนังสือนะคะ ไปวางไว้ที่อวัยวะของตัวเองตามส่วนต่างๆของร่างกายนะคะ อาจจะเป็นมือ ไหล่ หรือว่าศีรษะของเด็กๆนะคะ ขณะที่เคลื่อนไหวห้ามให้หนังสือของตัวเองหล่นนะคะเด็กๆ เข้าใจกติกากันหรือยังเอ่ย ถ้าเข้าใจกติกาแล้ว เราไปเคลื่อนไหวร่างกายประกอบเพลงใครหนอ พร้อมๆกันเลยนะคะ พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
ใคร หนอ รักเราเท่าชีวิต เท่าชีวิต ใคร หนอ ปราณีไม่มีเสื่อมคลาย ไม่มีเสื่อมคลาย ใคร หนอ รักเราใช่เพียงรูปกาย รักเขาไม่นายไม่คิดทำลายใคร นะ ใคร หนอ รักเรา เท่าส่วนใน ใคร หนอ เอาใจกับเราเรื่อยมา ใคร หนอ รักเราดังดวงแก้วตา รักเขาบางกว่าพื้นพระสุธา นภากา จะเอาโลกมาทำปากกา จะเอานภามาแทนกระดาษ เอาน้ำหมดมหาสมุทรแทนฟ้า ประกาศพระคุณไม่พอ ใคร หนอ รักเราเท่าชีวัน เท่าชีวัน ใคร หนอ ใครกันให้เรา คุณพ่อคุณแม่ ใคร หนอ จะช่วยดูหนังสือจอ รู้แล้วแล้วก็ อย่ามัวรำรอ ทดแทนบุญคุณ
เป็นยังไงบ้างเอ่ยเด็กๆหนังสือของตัวเองหล่นไหมเอ่ย เด็กๆทำได้กันทุกคนนะคะครูเจี๊ยบคิดว่าเด็กๆคงไม่ทำหนังสือของตัวเองหล่นหรอกใช่ไหมคะ หลังจากที่เด็กๆเคลื่อนไหวร่างกายประกอบเพลงไปแล้วเด็กๆก็อย่าลืมผ่อนคลายกล้ามเนื้อด้วยนะคะด้วยการชูมือขึ้นทั้งสองข้างเขย่งปลายเท้าขึ้นลง10ครั้งนะคะหรือว่าโยกไปทางซ้ายทางขวา10ครั้งสะบัดข้อมือสูดลมหายใจเข้าลึกๆปล่อยลมหายใจออกช้าๆนะคะเด็กๆเด็กๆเคยทำทุกวันเด็กๆต้องทำได้อยู่แล้วใช่ไหมคะสำหรับกิจกรรมเช้าวันใหม่สดใสแข็งแรงของเราก็วันนี้ก็เจอกันแค่นี้แล้วพบกับกิจกรรมต่อไปเลยค่ะ พบกับกิจกรรมกลุ่มใหญ่ค่ะเด็กๆกิจกรรมกลุ่มใหญ่ของเราวันนี้ เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับความสำคัญของแม่แต่ก่อนอื่นคุณครูจะให้เด็กๆทบทวนเพลงใครหนออีกรอบนึงก่อนนะคะพร้อมแล้วเราไปร้องเพลงใครหนอตามคลิปวิดีโอกันเลยค่ะ
ใครหนอรักเราเท่าชีวิต ใครหนอประนีไม่มีเสื่อมคลาย ใครหนอ รักเราใช่เพียงรูปกายรักเขาไม่นายมิคิดทำลายใครหนอ ใครหนอเห็นเราเศร้าสวงใน ใครหนอเอาใจปลอบเราเรื่อยมา ใครหนอ รักเราดังดวงแก้วตา รักเขากว้างกว่าพื้นพสุธา นภาอากาศ จะเอาโลกมาทำปากกา แล้วเอานภามาแทนกระดาษ เอาน้ำหมดมหาสมุทรแทนหมึกวาด ประกาศพระคุณไม่พอ
หลังจากที่เด็กๆได้ร้องเพลงไปแล้วนะคะ เด็กๆก็คงจะรู้แล้วใช่ไหมคะว่าในเนื้อหาของเพลงนั้น พูดถึงใคร และวันนี้คุณครูก็มีคำถามที่จะมาถามเด็กๆด้วยนะคะ คำถามที่หนึ่ง ใครนะเป็นผู้ให้กำเนิดเด็กๆ ติ๊กตอกติ๊กตอก คนที่ให้กำเนิดเด็กๆก็คือคุณแม่นั่นเองใช่ไหมคะ และคำถามที่สอง เด็กๆรู้ไหมคะว่าวันแม่แห่งชาติตรงกับวันที่เท่าไหร่คะ ค่ะวันแม่แห่งชาตินะคะเด็กๆวันแม่แห่งชาติจะตรงกับวันที่ 12 สิงหาคมของทุกๆปีนะคะเนื่องจากว่าเป็นวันพระราชสมภพของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถหรือว่าพระบรมราชินีพันปีหลวงนั่นเองค่ะเด็กๆและคำถามที่3เด็กๆคิดว่าเราจะสามารถตอบแทนพระคุณแม่ได้อย่างไรบ้างคะ เด็กๆลองคิดแล้วก็ช่วยกันหาคำตอบด้วยนะคะเด็กๆแม่คือผู้ที่ให้กำเนิดเรานะคะและแม่ก็เป็นผู้ที่มีพระคุณต่อเราเลี้ยงดูเรามาตั้งแต่เล็กจนโตแม่จะคอยเฝ้าดูแลลูกไม่ห่างเลยและคอยอบรมสั่งสอนให้ลูกเป็นเด็กดี และเมื่อเด็กๆไม่สบายคุณแม่ก็จะพาเด็กๆไปหาคุณหมอ นอกจากนั้นยังพาไปเที่ยวในสถานที่ต่างๆแม่ให้ความรักความอบอุ่นกับลูกๆทุกคนด้วยใช่ไหมคะ ดังนั้นลูกๆทุกคนก็ควรที่จะตอบแทนพระคุณแม่ด้วยการเป็นเด็กดีเชื่อฟังคำสั่งสอนของคุณแม่แล้วก็ตั้งใจเรียนและที่สำคัญเด็กๆอย่าลืมบอกรักคุณแม่ในทุกๆวันด้วยนะคะ คำศัพท์ภาษาอังกฤษค่ะเด็กๆคำศัพท์ภาษาอังกฤษวันนี้คือคำว่า mother mother เด็กๆลองออกเสียงสิคะ mother mother มีตัวอักษรอะไรบ้าง สะกดพร้อมกันค่ะ M O T H E R mother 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 ก็คือแม่นะคะ กิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ กิจกรรมสร้างสรรค์วันนี้เด็กๆจะได้วาดภาพคุณแม่ของตัวเอง อุปกรณ์มีอะไรบ้างนะ อุปกรณ์ของเราก็จะมีใบงาน สี ดินสอ ยางลบใช่ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเด็กๆตั้งใจทำด้วยนะคะ ทำให้สุดฝีมือไปเลย และเมื่อเสร็จแล้วเด็กๆอย่าลืมตั้งชื่อผลงานของตัวเองด้วยนะคะ แล้วก็เก็บอุปกรณ์ให้เรียบร้อย แล้วก็นำไปเล่าให้เพื่อนๆ หรือว่าคนที่อยู่ข้างๆของเราฟังด้วยนะคะ สำหรับวันนี้กิจกรรมสร้างสรรค์ก็ได้จบลงไปแล้ว แล้วพบกันใหม่ในวันต่อไปนะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ